วัดีจ้าค่ะคุณย่ามีอาการอย่างไรบ้างคะก็มีอาการมันคันมันระคายเคืองตาเราแล้วก็มีน้ําตาไหลแล้วก็ภาพมาวาเหมือนกับแมลงบีอยู่ตาเราแต่ได้มาทานนี้มันก็ตามันคันมันก็หายนีย่น้ำละเอาน้ําตาไหลมันก็หยุดไปแล้วก็ไม่คัน แล้วก็สบายสบายมากมองอะไรก็เห็นเจ่มดีจังก็ดีมากๆนะดีคอนแทคดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ค้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงจอประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทตาหลุดลอกตอหินต้กระจกจอประสาทตาเสือ่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัว สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งหมุนในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค